จะไปทำงานแล้วเหรอลูก ใช่แล้วค่ะแม่งั้นกินข้าวเติมพลังสักหน่อยสิค่อยไปทำงาน ไม่เอาหรอกค่ะแม่หนูกลัวอ้วน ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยลูกของฉันเนี่ยจะเอาอะไรมาอ้วน วันๆกินข้าวอย่างกับแมวดม อ้าวมิวกี้ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันทำไมเธอผอมลงเยอะขนาดนี้เนี่ย เป็นโรคอะไรหรือเปล่า ได้ไปให้หมอตรวจดูบ้างไหม ผอมที่ไหนอ้วนจะตาย นี่ฉันยังไม่พอใจกับหุ่นของตัวเองเลยนะเนี่ยกะว่าจะลดน้ำหนักลงอีกสักสิบห้ากิโล อย่าลดเลยมิวกี้ ถ้าผอมกว่านี้เธอก็เป็นไม้เสียบผีแล้วนะ ฉันว่าเธอน่ะกินข้าวเยอะๆหน่อย จะได้ดูมีน้ำมีนวล ตายแล้วฉันเผลอกินข้าวเที่ยงไปตั้งเยอะ ทำยังไงดีเนี่ย รู้สึกผิดกับตัวเองจังเลย ถ้าอย่างนั้นฉันล้วงคออ้วกดีกว่า หิวข้าวจังเลยอะกินผัดกะเพราหมูสับที่แม่ทำไว้ดีไหมนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ข้าวผัดกะเพราจานหนึ่งตั้งห้าร้อยแคลแน่ ฉันจะกินไม่ได้เด็ดขาด ไหนลองส่องกระจกดูซิว่ารูปร่างของฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วทำไมรู้สึกว่าพุงของตัวเองมันหนาๆเนี่ย ต้นขาจะใหญ่ไปไหนจับทีไขมันกระเพื่อมเลย แขนก็ใหญ่ ไหนลองวัดเอวดูซิ ฉันอ้วนขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องออกกำลังกายหนักๆ น้ำหนักฉันจะได้ลด มิวกี้จะไปทำงานแล้วเหรอลูก กินข้าวหรือยังเนี่ย แม่จะถามอะไรนักหนาเนี่ย ถามหนูอยู่นั่นแหละว่ากินข้าวหรือยัง หนูโตแล้วนะแม่ ถ้าหนูหิวเดี๋ยวหนูหากินเอง แม่ถามเพราะว่าแม่เป็นห่วง ช่วงเนี้ยลูกผอมเกินไปแล้ว แม่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกนะ หนูดูแลตัวเองได้ ต่อไปห้ามถามแบบนี้อีกนะ ไม่อย่างนั้นหนูจะไม่คุยกับแม่อีก ทำไมช่วงนี้มิวกี้โมโหง่ายจังเลยเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยมิวกี้ เธอกินข้าวเสร็จแล้วก็มาล้วงคออ้วกเหรอเนี่ย ก็ฉันรู้สึกผิดกับตัวเองนี่นา วันนี้ฉันกินข้าวตั้งสิบคำแน่ ฉันว่าเธอไม่ปกติแล้วนะมิวกี้ อาการแบบนี้เหมือนโรคคลั่งผอมเลย ฉันว่าเธอควรไปหาหมอด่วนเลยนะ คลั่งผอมบ้าบออะไรกัน ฉันคงไม่เป็นโรคนี้หรอก เธออย่าคิดแทนฉันนักเลย เฮ้ย โอ๊ย เวียนหัวจังเลยอะ โอ๊ย ฟื้นแล้วเหรอมิวกี้ เป็นยังไงบ้าง ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ก็เธอเป็นลมนะสิ วันๆเธอกินข้าวอย่างกับแมวดม ผลก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ย ต่อไปเนี้ยฉันว่าเธอกินข้าวปกติเถอะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะ ขอบใจนะที่คอยเตือนสติฉัน ฉันจะลองไปปรึกษาคุณหมอดู ช่วงนี้มีแต่คนทักว่าเราอ้วนจนเราเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย ดูสิแก้มก็ป่องอย่างกับซาลาเปา เราจะทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าเราจะซื้อยาลดน้ำหนักมากิน ไม่ได้ไม่ได้ เราเคยเห็นในข่าว ถ้ากินยาลดน้ำหนักเนี่ยต้องตายแน่ๆ หรือว่าเราต้องออกกำลังกาย แต่คนขี้เกียจอย่างเราแค่หายใจยังเหนื่อยเลย จะเอายังไงดีเนี่ย แม่ทำอาหารเสร็จแล้วนะลูกมากินเร็ว หนูไม่หิวค่ะแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เล่าให้แม่ฟังได้นะ แม่ว่าหนูอ้วนไหมคะ ก็ไม่นะลูก โลกนี้คงมีแต่แม่แหละที่ไม่พูดความจริง น้ำหนักหนูขึ้นตั้งสิบกิโล ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักว่าหนูอ้วนขึ้น จนตอนนี้หนูไม่มีความมั่นใจเลยค่ะแม่ ไหนใครมันว่าลูกสาวแม่ แม่จะไปจัดการมัน เยอะแยะค่ะ แม่คงจัดการไม่ไหวหรอก งั้นวันนี้หนูขอไม่กินข้าวนะคะ มิวกี้เดี๋ยวสิลูก ไปซะแล้ว นี่เราอดข้าวมาได้หนึ่งวันแล้วเหรอเนี่ย ไหนลองชั่งน้ำหนักดูซิ เฮ้ย น้ำหนักของเราลดลงมาตั้งครึ่งกิโลแน่ ดีจังเลยอะถ้าเราอดข้าวทุกวัน เราต้องผอมแน่ๆ มิวกี้มากินข้าวจ้ะลูก แม่ตามสบายเถอะค่ะ หนูไม่หิว แต่ว่าเมื่อวานหนูก็ไม่ได้กินข้าวสักคำเลยนะ วันนี้หนูไม่กิน พรุ่งนี้หนูก็ไม่กิน ถ้าหนูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวร่างกายก็แย่เอาหรอก ไม่เป็นไรค่ะแม่ ขอแค่หนูผอมก็พอ โอ้ยหิวข้าวจังเลย นี่เราก็ไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันแล้วนะ หรือว่าเราจะกินข้าวสักหน่อยดี ไม่นะมิวกี้ เธอต้องอดทน ถ้ากินเข้าไปแล้วน้ำหนักขึ้นล่ะจะทำยังไง ถ้าหิวมากก็กินน้ำเปล่าไปก่อนละกัน มิวกี้ลูก แม่คะ ตายแล้วลูกแม่ ทำไมสภาพของหนูเป็นแบบนี้เนี่ย ดูสิ ผอมเหลือแต่กระดูกเลย ดีใจจังเลยค่ะ ที่มีคนบอกว่าหนูผอมแล้ว ตอนนี้หนูผอมมากเลยลูก กินข้าวสักคำนะ เดี๋ยวแม่ไปหาอาหารย่อยง่ายมาให้กิน หนูไม่กินค่ะแม่ ถ้ากินแล้วเกิดอ้วนขึ้นมาหนูจะทำยังไง แต่สภาพหนูตอนนี้เหมือนคนขาดสารอาหารเลยนะลูก เลิกทำตัวแบบนี้ได้ไหม แล้วกลับไปกินข้าวปกติเถอะ แม่ขอร้อง ไม่ค่ะแม่ ถ้าต้องอ้วนอีกครั้งหนูยอมตายดีกว่า โหยลูกนะลูก ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่ว่ายังไงมิวกี้ก็ปฏิเสธไม่ยอมกินอาหาร เวลาผ่านไปเป็นเดือนๆ สุขภาพของมิวกี้แย่ลงเรื่อยๆ สุดท้ายก็เสียชีวิตในที่สุด